เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาว Mobilelooper ทุกท่านกลับมาพบกับผมนัทโยใน Pokemon Go The Series นะครับ แล้วนี้ก็จะมาทำภารกิจครับผม ยิมนี้เป็นยิมที่สูงมากๆ เลเวลเก้า ผมคิดว่าถ้าผมฝากโปเกมอนไปได้เนี่ย มันน่าจะอยู่ได้ยาวเลยครับผม เพราะช่วงนี้เหมือนคนจะเล่นน้อยลงแล้วแถวบ้านผม วันนี้เราก็จะมา train ยิม train ยิมกันครับผม หลังจากที่ตอนก่อนๆนู้นเราได้บอกไว้ว่าการ train ยิมคือเราต้องเอาตัวที่ ที พี ต่ำกว่าตัวแรกของเขานะครับ ไปตี ซึ่งอันนี้มันนิโดคิงพันสอง แล้วแบบตัวหลังๆนี่โหดมาก ผมคิดว่าผมคงตีไม่ชนะทุกตัวครับ แต่ว่าพยายามตีชนะให้ได้เยอะที่สุด โดยผมจะมีมอนเก่งๆที่พลังไม่เกินพันสองไหมเนี่ย โอ้เหนื่อยเลยครับงานนี้ นิโดคิงซีด้าผมจำไม่ได้ด้วยว่าเป็นท่าอะไร เฮ้ยสตาร์มี่ตัวนี้น่าจะเก่ง จำไม่ได้ตัวไหนเก่งอ่ะ เอาไปดูก่อนครับ มาภารกิจวันนี้คือทำให้เป็นยิมเลเวลสิบแล้วฝากตัวครับ หวังว่าณเวลานี้ คงไม่มีใครมาแทรกยิมเราได้นะฮะนี่ Water Gun Ice Beam อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ตัวนี้ตัวนี้ Water Gun Hydro Pump น่าจะตีนิโดคิงได้ครับ อันนี้ก็อะไรเนี่ย Water Gun Blizzard แล้วเดี๋ยวก็จะเอาพีจอร์ดไปตัวหนึ่ง เดี๋ยวผมคิดทีมก่อนนะครับ เซน Headbutt เดี๋ยวคาบิกอนน่าจะมีหนึ่งตัว <laughs> อ่าตัวการ์ดี้น่าจะได้ลงครับ โอ้ยดูดิ มีแต่ตัวกระจอกง่อยๆ จะไปสู้ใครได้วะเนี่ย อิเล็กตาบัสก็ไม่น่าไหว โอ้ย แย่แล้วฮะ เดี๋ยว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 สไตล์ตัวนี้น่าจะได้อยู่ เดี๋ยวจะเอาด้วงกว่างไปตีด้วยครับ ตัวนี้ใช้ได้ใช่ไหม Blizzard กับ Water Gun Poison Jab กับ Blizzard อันนี้ได้ไหม Ember ผมไม่ชอบเลยมันช้า โอเค ผมคิดทีมได้แล้วครับ มีใครต่อนัสซี่ต่อก็เดี๋ยวเอาการ์ดี้ไปกลม แล้วก็ โอเค มา ตัวแรกครับ จัดทีมไปลุย สตาร์มี่ตัวนี้ ตัวที่สองเมื่อกี้นัทซี่ใช่ไหม นัทซี่เป็นหญ้าแพ้ไฟ แพ้ไฟแพ้นกด้วย เอา เฮ้ย อยู่ไหนวะ นี่พี่จอร์จ อยากจะเอาคาแม็กไปตีให้ดูนะครับ มีคนบอกว่าอยากให้เอาคาแม็กไปตี แต่ว่า เนื่องจาก มันไม่ได้ครับ เราพลังมันสูงเกินนิโดคิง มา ค่อยๆหาก่อนครับ เนี่ยมันผมไม่ชอบตรงนี้มันเสียเวลานะครับ เสียเวลาในการจัดทีมมาก เอาคาบิกอนไปตัวหนึ่งแล้วกัน งูตัวไหนเก่งไม่รู้อะ คาบิกอน แล้วก็ตัวหญ้าตัวหญ้าผมจะเอาตัวแปลกๆไปเล่นแล้วกันครับ ตัวหญ้าอยู่ไหนวะ อ๋อ นี่นี่นี่มอนจาร่า แล้วก็ ตัวสุดท้ายครับ โดกุคุราเงะ หรือไอตัวนี้ครับ เทนทาคูเอล อ่ะ เมื่อเราจัด ซี พี พร้อมแล้วครับ ลุยเลย ไม่รู้ต้องตีกี่รอบนะครับ เราถึงจะ ทำยิมเลเวลสิบได้ ขาดอีกประมาณ แปดพัน แต้ม ขอสเต็ปแป๊บนึง นี่มาแล้วครับสเต็ป เฮ้ย อ่า โอเค เฮ้ยหลบเร็ว อ่า โอเค การหลบนะครับ จริงๆ เพื่อนๆสังเกตไอ้แสงสีขาวๆนี่ โอ้ยหลบไม่ทัน แสงสีขาวๆที่มันยิงมาครับ พอมันใกล้ถึงตัวเราปุ๊บเราก็โดดหลบเลย นี่ครับ แล้วเราจะหลบพ้นนะครับ โอเค นิโดคิงล่วง อ่า เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวกันครับ หืม พีจอร์จลุยครับ เพิ่งรีวิวไป หลบได้ฮะ หลบแล้วเฮอริเคนใส่เลยครับ รีบๆเอาให้ล่วง โอ้ยหลบไม่ทันโดนหนักเลยฮะ เอาวะพี่จอร์จสู้เขา พอผม หลบหน่อยสิ เออ เฮอริเคนก่อนตายครับ โอ้ย แลกชีพแล้วครับ โดน Hydro Pump ไปสวนหน่อยสิ ให้เรารู้ว่าสตาร์มี่เราก็มีพิษสง โอ้ยล่วงไปแล้วครับสอง มา เพนสีที่หลายๆคนเจอแล้วไม่ชอบครับ ยิ่งเฉพาะเจอตอนไข่สิบโลนี่แทบจะกรี๊ด ร้องไห้เป็นน้ำตาเป็นสายเลือด โชว์สเต็ปหน่อย หลบได้ฮะ ตัวนี้จริงๆคล้ายๆสไตล์เลยนะครับท่ามัน set move แล้วก็เป็นตัวที่ถึก พลังโจมตีแรงใช้ได้ และอีกอย่างคือมันจับมา ซี พี เป็นพันแทบทุกตัวครับ ผมว่าเก่ง นี่เป็นไงความชาววัดพันเก้าได้ด้วย เดี๋ยวเอาเกราโดสลงด้วยดีกว่า ไม่ได้นี่หว่า เกราโดสมันเป็นคนละธาตุครับ โหนี่ผมเอาย่ามาสู้เกราโดสอีกแล้ว ขอลองยิงหน่อยดูสิ หลบได้ครับผม โอ้สเต็ปหน่อย โอ้โหโชว์สเต็ป เอาเว้ย Solar Beam โอ้โหส่วนก็ Hydro Pump ใครเสร็จก่อน ถ้าเราโหลดนานกว่าครับแพ้เอาไว้ไม่น่าเลย อ่ะพี่หมีสู้เขา ผมไม่หลบแล้วนะฮะ เอาหลบดีกว่า เผื่อจะ ฆ่ามันได้เพิ่ม โอเคมา โอ้โหชาววัด สองพันเท่าไหร่ไม่รู้ผมมองไม่เห็นนะครับตอนนี้ เนื่องจากไอตัวอัดวิดีโอมันบังอยู่ ผมต้องรีบยิงก่อน เห็นแล้วครับเลื่อนมาดู สองพันหนึ่ง นี่เอง หลบเร็วเออ อ่ะ ต้องยิงบีมแรกครับแค่อย่าแลกกันตอนที่มัน ใช้ท่าไม้ตายก็พอครับ เขาอย่าเพิ่งตายนะ ขอบีมก่อน โอเค มาใครรอสู้ต่อ โอ้โห ตายห่าครับ มาโดกุคุรังเอะตัวสุดท้าย พิชิตนัสซี่ แพ้ทางสุดๆครับ หลบได้ โอ้โห นี่ขนาดหลบได้นะเนี่ย บิดซาไปเลย เรียบร้อยครับ หมดแล้วยัง หมดแล้วแล้วครับผม ได้ไปสามพันเจ็ด ตายหายกทีมครับ อ่ะ ชุบก่อน เดี๋ยวต้องใช้เซตเดิมนะครับ แล้วก็ยาเติมเลือดครับ คือตอนนี้ช่วงนี้รู้สึกว่ายาเติมเลือดหายากมาก ผมนี่อยากได้มากกว่าลูกบอลอีกครับ เต็มยังเนี่ย อืม ไม่เต็มด้วยนะครับ เหลือปิมปิม ขาดอีกเท่าไหร่เนี่ย สี่พันสาม ถ้าผมจัดตัวดีกว่านี้ผมจะล้มมันได้ใช่ไหม มา อีกรอบนึงฮะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนแผนนิดนึง สตาร์มี่ตัวเดิม แล้วเมื่อกี้ตัวที่สองเป็นธาตุหญ้า เอาพี่จอร์จเลยครับ พี่จอร์จอยู่ไหน เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเสียเวลาจริงๆ พี่จอร์จเสร็จแล้วมันก็จะ เฮ้ย เจอนัสซี่เสร็จก็เป็นชาวาร์ชาวาร์ผมต้องเอา เอาอะไรไปสู้ชาวาร์ ธาตุหญ้าตีไวๆตัวไหนวะ มีหญ้าตีไวๆไหมเนี่ย ไม่มีเลย ไม่มีเลย โอ้โห ลำบากแล้วครับ ซีด้าแม่งก็บางเหลือเกิน เอาไอ้นี่ไปละ คราวนี้ผมจะเน้นทีมตีไวดีกว่า อ๋อ นี่ไงมันเจ็ดสิบแปด ผมสามารถเอาไอ้นี่ไปได้ ลืมไป ลืมไป ผมมี ฟูชิกิดาเนะอยู่ครับ แล้วก็ ทีมเดิมทีมเดิม โอ้เมื่อกี้ผมก็ใช้นั่นแต่ผมพลาดครับ ลืมไป เอ้าแป๊บนึงนะ ตัวนี้ต้องเอาเป็น หาตัวตีเร็วๆก่อน ยิ่งตีเร็วยิ่งได้เปรียบสำหรับผมครับ อืมตัวไหนดี มันจะมีตอนที่มันเป็นเกียราโดสเกียราโดสแพ้ เกียราโดสแพ้สายฟ้า <laughs> มีสายฟ้าไหม ลำบากตอนเลือกทีมจริงๆครับ สายฟ้าพันกว่าผมแม่งไม่มีเลย ใครไปสู้เกียราโดสได้อีกวะ อ้ายคิดไม่ออกเว้ย ไลจูก็อ่อนแอเหลือเกิน เฮ้ยผมไม่มีตัวไปสู้กิราโดสครับ เก่งกล้าไหมเก่งกล้า อาบล็อกเลยครับอาบล็อก เมื่อกี้ตัวสุดท้ายผมเอาอะไรไปวะจำไม่ได้ นัสซี่อีกตัวหนึ่งใช่ไหมนัสซี่นัสซี่ นัสซี่เอาอะไรไปสู้มันได้วะ อันนี้แม่งก็แพ้ทางครับ ตัวที่ชนะทางนัสซี่เอาสโนแลกเนี่ยแหละมาอีกรอบหนึ่งครับ รอบนี้ถ้าคว่ำนัสซี่ได้ผมว่า ผมน่าจะ ชิลกว่านี้ครับ นะ ที่หลบก่อนอ่าโชว์สเต็ปดีๆก่อนนะฮะสเต็ปดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ง้อ ผิวมากรอบนี้ ขอเปลี่ยนก่อนโอ้ยอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งเสียเลือดเยอะ อันนี้ผมต้องตั้งใจหลบครับ โอเค ทีจอถ้าหลบดีๆนี่ สามารถเอาไปใช้กับนัสซี่ตัวสุดท้ายได้อีกรอบนะครับ เรียบร้อยหลบได้ โอ้รอบนี้ผมจะ top form ครับหลบดีมาก คิวไหว เรียบร้อยครับนัสซี่ร่วงไปแล้ว ขอเปลี่ยนตัวครับ อืม อืมเอามาผิดตัวปะเนี่ยยิงโคตรช้าเลย โอ้ยพลาด เป็นฟูชิกิดาเนะที่มีท่าลาซอคัตเตอร์นะครับ มันทำให้ผมหลบช้า อ่ะสวนด้วยโซล่าบีมไปเลย อืม หลบได้เว้ย เอาละครับต้องขอโทษทีครับเมื่อกี้มีโทรศัพท์เข้ามานะครับแล้วมันก็เสียงหายไปผมก็เล่นต่อจนจบแหละแต่ว่ามันเสียจังหวะแล้วมันก็พ่ายแพ้ไปที่นัสซี่ตัวเดิมนะครับอันนี้ก็คงเป็นรอบสุดท้ายแล้วเพราะว่ามันไม่ถึง ห้าหมื่น รอบนี้เราจบเราก็คง ยิมเลเวลสิบพอดีครับมาคราวนี้จะปราบนัสซี่ให้ได้ครับ ที่เราไปตายกัน จัดทีมแปลกใหม่นิดนึง อ่าต้องหาจังหวะพิวๆนะครับ การหลบนี่อย่างที่บอกคือสังเกต แสงขาวๆตอนศัตรูโจมตีมานะครับพอมันมาถึงตัวเราแล้วก็หลบ ปัดซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ เนี่ยปัดนิ้วซ้ายหรือขวาก็ได้ตามที่เราถนัด ผมถนัดทางซ้ายครับ นี่ครับหลบมันก็จะขึ้นดอทก็คือหลบพ้นครับ นี่อันนี้เอิร์ธเควกไม่หลบหลบโคตรซวยครับ หลบไม่พ้น พลาด อ่ะไม่เป็นไรตายครับอ่ะพีจอต่อ อ่าหลบได้ครับไฟคิก โอ้ยทำไมวันนี้ผมพลาดแล้วครับหลบไม่พ้น ไม่เป็นไรช่างมัน ไม่เปลี่ยนตัวด้วย ลดเลือดให้เยอะที่สุดครับ โอเคได้เท่านี้ก็เอาวะ โอ้ยหลบไฮโดรปั๊มได้ครับ มันจาร่าครับ ตีเพลินไว้หลบเร็วโอ้โห เดี๋ยวรอมาไฮโดรปั๊มอีกทีผมจะสวนด้วยท่าไม้ตายครับ เฮ้ยอะไรวะกดลงไม่ติดอีกแล้ว โกดักสู้เขา โอ้โห จบด้วยแบบไม่สวยงามเลยครับวันนี้ สเต็ปพิวไม่ไม่ออกฮะ อือหือเจราโดส อ่ะผิวไป พยายามเข้า สู้ให้ถึงที่สุด วันนี้พลาดนะครับ หลบท่าใหญ่ไม่พ้น สู้ยากเลยครับ เนี่ยอะไรวะ พลาดอีกแล้ว โอ้ยวันนี้เตะไม่ดีเลยครับ รู้สึก ไม่พอใจกับฟอร์มการเล่นของตัวเองครับ โอเค ยังหลบได้อยู่ สวนด้วย X Kisser ใช่ไหมท่านี้ เฮ้ยทำไมมันยิงไฮโดรปั๊มไปแล้วเพิ่งบอกชื่อท่า มาโชว์ฟอร์มหน่อยเร็วไคลอส อือหือ โอ้แค่นี้ก็เก่งแล้วนะครับเนี่ยไคลอสพันกว่าสู้กับเจราโดสได้อย่างสูสี โอ้โหนี่หลบพ้นแล้วหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยหมดแล้วเหรอ เย้ห้าหมื่นแล้วครับ เอาเป็นว่าผมพ่ายแพ้นะครับ แล้วผมก็ขอฝากคาบิกอนเอาไว้แล้วกัน ไปยืนอยู่จุดสูงสุดเลยลูกพ่อ เฮ้ยรู้สึกเสียจังหวะไปนะครับ ฟอร์มไม่ดีเลย นี่คือข้ออ้างของคนขี้แพ้ นี่คาบิกอนฟูจิซังผมอยู่ข้างบนสุดเลยครับผม ยิมเลเวลสิบคาดว่าจะอยู่ได้อีกนานนะครับ เพราะคนเล่นน้อยลงมากแถวนี้ เพราะว่ามียิมหนึ่งอ่ะผมฝากไว้ ประมาณสองอาทิตย์แล้วครับผม ยังไม่นี่เลยครับ อันนี้แบตจะหมดแล้ว นี่ครับฝากนัตซี่ไว้ยังไม่แตกเลย โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการตียิมเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ เป็นการเทรนยิม เอาแบบเท่าที่ไหว เพราะว่า อย่างที่ผมบอกคือถ้าตัวแรกมัน ซี พี ไม่สูงมากใช่ไหม แต่พวกหลังๆมันจะเริ่มโหดขึ้น นะครับ การที่จะเอาตัว ซี พี น้อยกว่าตัวแรกแล้วไปเก็บทั้งหมดนี่มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากมากครับผม ก็แต่มันก็ยังเทรนง่ายอยู่ตรงที่เราเอาไปได้หลายตัวแล้วก็สู้เท่าที่ไหวครับ อย่างเมื่อกี้ผมตีไปได้ประมาณ สี่ห้า ตัวก็ได้ไปไป สามพัน กว่า นะครับ ถือว่าค่อนข้างเยอะเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับผม แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตาม Channel Mobilelooper ไว้ด้วยนะครับ จะได้อัปเดตคลิปใหม่ๆจากผมได้ แล้วนี้ก็แบตหมดแล้วครับ ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม
วันนี้ ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงครับ เราจะมาล่ากาซี่กันอยู่ถึงเย็น มาดูกันว่าเราจะได้กี่ตัวนะฮะ ผมจะอีโวได้กี่ตัวไหม รอไปชมกันครับ